สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำคลิป Q&A นิสาแล
พี่ทูนหนูเองไม่มีแขกรับเชิญแล้ว
หลังที่นัทปล่อยคลิปใน IG Story ไป เดี๋ยวนัทกำลังจะทำคลิป Q&A กับน้อง วิทูลนะคะคำถามเยอะมาก
มากกว่า 20% ถามว่าอะไรรู้ไหมพี่วิทูลกับพี่นัทเป็นอะไรกัน
เธอจะมีใจหรือเปล่า เธอแค่มองมาที่ฉัน
อุบาอย่ามาหามองจะอ้วก
เราก็เลยคัดมาแล้วนะคะกับ 7 คำถามสุดปังที่ทุกคนอยากเสือกอุ๊ยอยากรู้
อยากรู้
เราจะมาตอบ 7 คำถาม 7 วัน
ทำไมไม่ตอบให้มันวันเดียวให้มันเสร็จไปเลยอะ
ไม่ได้เพราะพี่ต้องรีวิว foreo UFO เครื่องเนี้ยเขาเป็นเครื่องมาร์กหน้าที่ใจพี่เก็บรีวิว 7 วัน 7 สูตร
แล้วเกี่ยวอะไรกับหนูหนูต้องมานั่งตรงนี้7
Okay.
วัน
อีเวมันก็ต้องมาทำงานอยู่แล้ว
หนูต้องมาทำงานแต่หนูไม่ต้องมานั่งอยู่ตรงนี้ก็ได้
แล้วถ้าฉันมีให้หล่อนใช้ด้วยล่ะ
ก็ค่อยว่า7 วันได้อะไรได้
เครื่องละ10,000 กว่าบาทชดา และนี่คือเครื่องมาร์กหน้าอัจฉริยะ foreo UFO Smart Mask ก่อนจะไปตอบคำถามข้อแรกที่ทุกคนถามมานะคะ ขอสอนน้องวิใช้เครื่อง foreo UFO Smart Mask ก่อน โหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า
Okay.
foreo for you
ไหนอะ
นี่ไงแอปสีชมพูน่ารักน่ารักเห็นยัง
นี่เป็นยัง อ๋อเห็นแล้วนี่เนี่ย
มันจะเป็นเครื่องมาร์คที่ออกแบบมาเพื่อมาร์คหน้าเราโดยเฉพาะ จะเป็นแม่หล่อนผัวหล่อนลูกหล่อนก็ใช้ไม่ได้ ทุกคนต้องกรอกข้อมูลเข้าไปที่ foreo for you สร้าง account น้องวิแล้วก็เข้ามา พอเจอหน้านี้เราก็เลือกเครื่อง UFO เปิดเครื่องแล้วเวอร์ของพี่มาแล้วก็จะขึ้นเลยเห็นไหมว่า เป็นเครื่อง number อะไร ชื่ออะไรนะคะเนี่ย warranty 2 ปีนะ เข้ามาถึงนะคะ เขาก็จะให้เราเลือกว่าเราจะใช้มาสก์หน้าเนี่ยเป็นกลางวันหรือกลางคืน อย่างตอนนี้เนี่ยเป็นตอนเย็นแล้วนะก็จะเลือกเป็นกลางคืนนะคะ แล้วก็ start นี่คือแผ่นมาสก์นะคะ ซึ่งเป็นคอลเลกชันใหม่ที่เป็นแบบว่าออร์แกนิกทั้งหมด แล้วเขาจะนำวัตถุดิบจากธรรมชาติเด่นๆของจากแต่ละประเทศเนี่ยมา น้ำผึ้งมานูก้าจากนิวซีแลนด์ น้ำมันมะพร้าวจากอินโดนีเซีย green tea จาก
ญี่ปุ่นแน่นอน
Bulgarian Rose จากบัลแกเรีย ปิดท้าย acai berry
จาก
บราซิล
พี่นัทแล้วมันแพงไหมอ่ะหนูไม่กล้าใช้
ถ้าเทียบกับ innovation ของเขาแล้วก็คุณสมบัติเนี่ยถือว่าไม่แพง เพราะ 1 กล่องเนี่ย 700 กว่าบาทเองมี 6 แผ่นด้วยกัน
หนูขอเลือกเป็น ญี่ปุ่นแล้วกัน
เพราะอะไร
น่าจะเสี่ยวดีแบบญี่ปุ่น
งั้นเดี๋ยววันแรกนะคะ เราจะใช้เป็นสูตร Green Tea Matcha นะคะ จาก Japan แล้วเขาก็จะให้เราสแกนบาร์โค้ดข้างหลังอุ้ยมาเลย
Okay.
อ๋อ
อุ้ย
Secure the UFO activate.
มันคุยกับเรา
อ่ะ กด start อุ้ยมันรู้เลย
อ๋อเขาก็จะบอกวิธีใช้แบบนี้เลย
อุ้ยเริ่มแล้ว อุ้ยยังไม่ได้แปะแผ่นมาสก์วิธีใช้นะคะ ฉีกซองมาสก์นะคะ แบบนี้ผลิตจากประเทศเกาหลี เป็นนวัตกรรมล้ำมากๆเลย แล้วก็นำแผ่นมาสก์นะคะ วางบนบริเวณวงกลมตรงนี้ แล้วก็เอาตัววงแหวนนี้นะคะ ปิดครอบไป แล้วเราก็ใส่พลาสติกครอบลงไปอีกทีนึง แล้วก็กด start เริ่มแล้ว เพียงแค่ 90 วิ แล้วเขาก็จะบอกด้วยนะคะว่าตอนนี้ให้เราอยู่บริเวณไหนอุ้ยมาบนนี้แล้ว การมาร์กหน้า 90 วิตรงนี้เนี่ย มันล้ำลึกมากเท่ากับการมาร์กหน้าถึง
ได้
30 กว่าครั้งในการมาร์กหน้าปกติ
ทำไม่ได้ ไม่ได้สักครั้งมันบอกไม่เจอคนพบเครื่องอะไรไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยว ชาร์จแบตยัง
ไม่รู้
ชาร์จแบตก่อน 1 ชั่วโมง ใช้ได้ 8 เดือน
พี่นัทเอามาให้หนูแล้วพี่นัทไม่ชาร์จอ่ะ
งั้นวันนี้ดูพี่ใช้ไปก่อนเฮ้ยดีมากเลยอ่ะ ฉันรู้สึกเหมือนฉันอยู่คลินิกอ่ะ โดยที่แบบประหยัดเงินด้วย แล้วก็ไม่ต้องออกไปเสี่ยงกับโรคภัยใดๆอ่ะ
ออร์แกนิก
เขาบอกเลยนะว่ากำลังจะจบการทรีทเมนต์แล้วใช่ให้เราอ่ะ
ฟังรู้เรื่องเหรอฟังรู้เรื่องเหรอ
relax ผ่อนคลายเตรียมตัวเลิศอ่ะ จบแล้วคำถามข้อที่ 1 จากน้องกรวิทย์ _46 พี่นัทกับพี่วิทูลรู้จักกันได้ยังไง และรู้จักกันนานหรือยังคะ
ต้องบอกว่าเรียนโรงเรียนเดียวกันเรียนโรงเรียนมัธยมเดียวกัน
โรงเรียนไตรมิตรวิทยาลัย
ไตรมิตรวิทยาลัยชั้นม.1 พี่นัทม.2 นางเป็นตัวตบของโรงเรียนฉันเป็นตัวโดนตบของโรงเรียน
ไม่ตัวตบของโรงเรียนเข้าใจแต่ตัวโดนตบของโรงเรียนมีด้วยหรอ
ตัวโดนตบเพราะว่าหนูชอบทำให้รุ่นพี่หมั่นไส้เพราะว่าชอบเชิดใส่
ทำหน้าไง
เนี่ยอันนี้คือหน้าเฉยๆนะแต่เวลารุ่นพี่เห็นแล้วแบบ
อันไหนลองยิ้ม ทำได้ทำไมไม่ทำทำหน้าเหมือน ก็ต้องโดนตีนึกออกไหม แล้วมาเริ่มทำงานได้ยังไง
เริ่มทำงานเริ่มจากวิทูลตกงานแล้วก็ไป
กี่ปีที่แล้วนะ
สาม
3แล้วเหรอ
แล้ว
อุ้ยเราอยู่กับฉันมานานเกิน
อ่ะไล่ออกเหรอหรืออะไรแล้วก็ไปสิงสถิตอยู่บ้านนางที่หัวลำโพงอยู่ทุกวันนางมาทีไรก็เจอนางก็จนนางถามว่ามึงมาทำอะไรที่บ้านกูทุกวันนี่ก็แบบก็หนูตกงานอ่ะเจ๊หนูไม่มีงานทำแล้วหนูก็ว่าง
สมัยไม่สนิทกันอ่ะจะเป็นเสียงนี้เดี๋ยวนี้ เถียงกูคำไม่ตกฟาก
เขาเรียกว่าเป็นการอธิบายเขาเรียกว่าเป็นการเถียงค่ะ
3 ปีที่แล้วมึงกล้าพูดอย่างนี้กับกูไหมสรุปคือมารู้ว่าน้องอ่ะไม่มีงาน
โอ
แล้วประจวบเหมาะกับว่าตอนนั้นน่ะน้องเอแคลร์เนี่ยซึ่งเมื่อก่อนเป็นผู้ช่วยนั้นเนี่ยก็เริ่มทำเพจจริงจังก็เริ่มไม่มีเวลาแล้วก็เลยแบบอยากหาผู้ช่วยแต่ว่าตำแหน่งผู้ช่วยเนี่ยมันต้องเป็นตำแหน่งที่ต้องค่อนข้างไว้ใจได้นะเราเลยต้องหาคนที่น่าจะต้องไว้ใจได้แล้วเราก็เห็นว่าเราอ่ะเจออีเนี่ยมาตั้งนานแล้วเราก็รู้ว่าแม่มันอยู่ไหนที่ไหนถ้าแบบมันเยี่ยเนี่ยก็จะได้ตามไปฆ่าถูกก็เลยเลือกเป็นน้องวีแต่ทุกวันนี้ก็รู้แล้วว่าไว้ใจผิดคน
้ ใช่เหรอ ถูกสิ
อ๋อไว้ใจถูกคน
ไว้ใจถูกแล้ว
ก็เลยอยู่ด้วยกันมา3 ปีแล้วนี่ก็จบวันที่1กับคำถามข้อแรกไปแล้วนะคะเจอกันวันที่2ค่ะ
Okay.
วันที่2แล้วนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะใช้เป็นสูตรนี้ทาดา Bulgarian Rose พร้อมกับคำถามที่ว่าพี่วิทูลเงินเดือนเท่าไหร่
ถามจริงอยากรู้ก็ทำไมคำถามเนี้ยจะมาปล้นหรือไง
เอาแทนที่หลอดเยอะแยะ
แต่หนูบอกกันเลยว่าวันนี้หนูพร้อมมากหนูชาร์จแบตมาแบบเต็ม
เราก็วางแผ่นมาร์คไว้บนเครื่องนะคะแล้วเราก็เอาวงแหวนเนี่ยปิดทับลงไปกด start ก็เริ่มเลย
1 2 3 อุ้ย อุ้ยมันอุ่นๆอุ้ยอุ่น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 
วีพี่ไม่ได้บอกใช่ไหมว่ามันเป็นเทคโนโลยีที่เรียกว่า Hyper Infusion คือมันจะเปิดผิวเราเนี่ยด้วยความร้อนก่อน เพื่อทำให้รูขุมขนเนี่ยเราเปิดรับสารอาหารต่างๆเนี่ยให้มันซึมลงไปได้ดีขึ้น และตอนนี้สั่นยัง
สั่นแล้วกำลังจะบอกว่าอุ้ยมาสั่นอีกแล้ว
ถ้ามันสั่นเพราะว่ามันจะเป็นคลื่น T-sonic เพื่อกระตุ้นทำให้พวกสารอาหารตรงนี้มันถูกซึมได้เข้าไปลึกมากยิ่งขึ้นตอนหลังก็จะปิดท้ายด้วยความเย็นนะคะ
คืออะไรอ่ะ
เพื่อปิดรูขุมขนเราเนี่ยให้ finish มากขึ้นสรุปเงินเดือนเท่าไหร่
Okay.
พี่นัท
เพราะรอบที่แล้วกูโดนคนด่าว่าใช้งานน้องเขาหนักมากอย่างกับวัวอย่างกับควายทำไมให้เขาวันละ150ให้มันวันละ150จะอยู่ไหม
ก็อยู่นะเพราะหนูอยู่ในใจ
โอเคต่อไปนี้เงินเดือนวันละ150
หนูอยู่ในใจแต่ว่าค่าแรงขั้นต่ำมันก็ต้องม
ค่าแรงขั้นต่ำเท่าไหร่
ี 300
อีวีได้เกินนั้นอะไป4เท่าได้ไปเที่ยวต่างประเทศกินข้าวก็ฟรีไปสปาด้วยกันไปทำผมด้วยกันทำเล็บด้วยกันชอบทำตัวว่าแบบหนูเหนื่อยหนักคนให้คนสงสารเอาเป็นว่าเรื่องเงินเดือนน้องวีนะคะก็คือคุ้มค่าจ้างแน่นอนแล้วต้องบอกเลยว่าถ้านะให้ไม่มากพอเชื่อว่าใครก็ไม่อยากอยู่ตรงนี้ถ้าทำงานไม่คุ้มเงินเดือนส่วนอีเนี่ยเกาะไม่ปล่อยก็นึกเอาแล้วกันว่าคุ้มไม่คุ้มหยุดมันจบไปนานแล้ว
เหรอ อ่ะไปวันที่3ปะ วันที่3แล้วนะคะที่เราจะใช้ เป็นอะไร
ทำไม
ทับฟันผมอะไรอ่ะ
ชมพู่ เขากำลัง train อีวิหล่อนมันไม่มี taste หล่อนไม่เข้าใจ
เอาฟ้าเลยประมาณผม
เหลือ3สูตรอาซาอิน้ำผึ้งน้ำมันมะพร้าว
หนูขอเลือกเป็นมานูก้าฮันนี่จากนิวซีแลนด์
หล่อนนี่มันหัวสูงจริงๆ
หนูบอกก่อนเลยเพราะหนูเคยทำวิจัยเกี่ยวกับเรื่องมานูก้าฮันนี่มา
ทำไม
มานูก้าฮันนี่เป็นน้ำผึ้งที่ดีที่สุดในโลกซึ่งดอกมานูก้าเนี่ยบานได้แค่ที่เดียวคือที่ประเทศนิวซีแลนด์มันเลิศมากเพราะว่าจะมีสารต้านออกซิแดนต์ที่น้ำผึ้งตัวอื่นไม่มี
ว้าวคำถามข้อที่3นะคะจากน้อง W อรยุทธีถามว่า พี่นัทเคยทะเลาะกับพี่วิทูลหนักๆแรงๆไหมและใช้วิธีแก้ปัญหาอย่างไร
ว้า โอเคนี่พี่นัทตอบหนู
เดี๋ยวนะขอวางแผ่นมาร์กก่อนสูตรนี้เป็น Farm to Face เป็นออร์แกนิกทั้งหมดค่ะส่วนใหญ่ก็จะทะเลาะเรื่องแบบมาสายแล้วก็เรื่องมาสายแล้วก็เรื่องมาสาย
เรื่องอะไรมาหลายเรื่องจัง
80% อะจะเป็นเรื่องมาสายแล้วก็จะตามด้วยเรื่องขี้เถียงจะอัดคลิป TikTok คลิปนี้ ช่วงโควิดระบาดแบบนี้สัตว์เลี้ยงของเราจะช่วยป้องกันไวรัสได้ค่ะจีจี้จีจี้ลูกแม่ จีจี้ นัทคิดคอนเทนต์นะว่าอุ๊ยนัทบล็อกตาสีฟ้าแล้วนัทมีชุดไดโนเสาร์สีฟ้าอยู่พอดีก็เลยว่าอ่ะวิไปใส่ชุดนี้ไปพูดว่าอะไรรู้ไหมร้อนไม่ใส่
พูดแรงขนาดนั้นเลยเหรอ
แล้วรู้สึกแบบฮะกูจ้างมึงมาทำงาน นึกออกปะแล้วมึงจะมาแบบดัดจริตเป็นผู้ดีบอกว่า
คุณผู้ชม
ร้อนไม่ใส่ไม่ได้
ขอพูดในแง่ของหนูนิดนึง
ไม่ตอนสุดท้ายเลือดขึ้นหน้าแล้ว
หนูไม่ได้บอกว่ามันร้อนหนูบอกมันหายใจไม่ออก
เลือดขึ้นหน้าไปยิดเลยเราก็เลยพูดว่ามึงจะไม่ใส่ไม่ได้นี่คืองานกูจ้างให้มึงใส่ชุดไดโนเสาร์
พวกเราเข้าใจไหมว่าอยู่ดีๆนางก็ให้จะใส่ชุดไดโนเสาร์อ่ะเหมือนเป็นบ้า
มันคืองานของฉัน
งานอะไรให้หนูใส่ชุดไดโนเสาร์
เชื่อยัง ทะเลาะกันทุกวันเรื่องมาสายกับเรื่องขี้เถียงเฮ้ย ชลาวัน
ลิปอะไรอ่ะเร็วจังมันต้องค่อยๆขึ้นดิ
อ๋อลิฟอ๋อลิฟ
ไม่กระเด้งด้วยเด้งด้วยเด้งด้วย
อ๋อมีเด้งเหรอ อ๋อขออีก take ขออีก take จะได้ยังได้ยังอ๋อโอเค
ถึงแล้ว
วันที่4แล้วนะคะวันนี้คือเหนื่อยมากเพราะว่าเมื่อเช้าเราถ่ายคลิปไปกี่คลิป
โอ้ ตี จนหนูต้องนอนบ้านพี่นัทเลยเนี่ย
บ่นทำไมมึงก็ได้โอทีมึงจะบ่นทำไม
อ๋อที่หนูนอนบ้านพี่นัทหนูได้โอทีคืนนี้ด้วยเหรอ
วันที่4นะคะนะขอใช้เป็นสูตร coconut oil จากอินโดนีเซียนะคะเพราะว่าสูตร้นี้เนี่ยเขาจะช่วยทำให้เราผ่อนคลายผิวไม่มีพาราเบนแล้วก็ไม่มีน้ำมันแร่ซัลเฟตด้วยด้วยความที่มันเป็นนวัตกรรมใหม่อะลูกที่เขาให้เราสแกนเพื่อที่ว่าแสงของแต่ละตัวแต่ละสูตรที่ออกมาจะไม่เหมือนกันแสงสีแดงเนี่ยมันจะช่วยกระตุ้นเรื่องของการสร้างคอลลาเจนลดเลือนริ้วรอยผิวเต่งตึงแสงสีเขียวจะทำให้ผิวหน้าเนี่ยสว่างกระจ่างใสลดความหมองคล้ำแสงสีฟ้าจะช่วยฆ่าเชื้อหัวสิวคำถามวันนี้แปลกมากถามว่าถ้าหล่อนต้องขายความลับของฉันหล่อนจะขายความลับอะไรเพื่อแลกกับเงิน
เย เออ อ่าฮะ พี่นัทเห็นหนูเป็นคนหน้าเงินขนาดนั้นเลยเหรอ
เอางี้ขอให้พูดความจริงเพราะวันนี้เป็นวันพระ
เพื่อให้มันคุ้มก็ต้องโดนไล่ออกอ่ะ
<laughs>
มันเป็นข้อสมมติฐานพี่นะแต่เรื่องจริงหนูไม่ทำหรอกถึงแม้ว่าหนูจะรู้ว่าพี่นัทไปไหนมาแอบคุยกับใครมาอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ไม่พูดเลย
ฉันมีลูกบุญธรรมฉันรับเลี้ยงแมวจรจัด
พี่นัทร้อนตัวนะ
ฉันไม่ได้ร้อนตัวฉันเป็นคนดีมากสังเกตไหมว่าตอนนี้เป็นสีเขียวเปลี่ยนเรื่อง
บอกตามตรงเลยนะว่าตอนใช้ครั้งแรกหลังจากใช้อะยังไม่รู้สึกรู้สึกอีกทีคือตอนไหนรู้ปะตอนเช้าแฟนบอกว่าอุ้ยเธอทำอะไรมาหน้านิ่มจัง
กูบอกเลยนะถ้ามึงมีแฟนกูไล่ออก
ตอนเมื่อไหร่หนูจะมีผัว
เอาจริงๆปะ
หรอไม่มีหรอไม่มีวันหรอ
จากหน้าตอนบ่ายๆ
อะไรนะ พี่นัทพูดว่าอะไร
ตามมาทำไมล่ะไปล้าง
แล้วก็ใช้ล้างอีกแล้วดีนะที่มันกันน้ำเนี่ยล้างง่ายๆแค่น้ำไหลผ่านแค่นี้เองและที่สำคัญซิลิโคนเขาออกแบบมาให้กันน้ำแบบ
ล้างง่ายแค่
100% ไม่ต้องกลัวช็อตเสร็จแล้ว
แค่นี้ก็สะอาดแล้วนะคะแล้วก็ซับด้วย ผ้าขนหนู
โอ้ยลืมบอกฉันมีความลับนางจะมาขายนะ ใครอยากรู้ inbox มานะ ฉันพร้อม
เจ๊วันที่5นะคะนะขอฉายเดี่ยวเพราะคำถามนี้ตอบต่อหน้าน้องวิทูลไม่ได้คำถามถามว่าเกลียดนิสัยไหนของพี่วิทูลมากที่สุด
พี่นัทจะมาตอบคนเดียวได้ยังไงข้อเนี่ยมันต้องมีนิสัยพี่วิทูลไม่ชอบด้วยสิ
แต่ก่อนตอบคำถามขอใช้เป็นสูตรนี้เลยอาซีเบอรี่จากประเทศบราซิล
หนูรู้เลยว่าพี่นัททำไมเลือกสูตรนี้
เป็นสูตรคนสวย
สูตรคนแก่เพราะว่าสูตรเนี้ยมันช่วยลดเลือนริ้วรอยต่างๆตีนกาเรียวรอยเหี่ยวย่น
นิสัยแปลกๆของอีวีก็คือชอบกัดเล็บจนล่าสุดต้องบังคับอ่ะให้นางอ่ะไปต่ออะคริลิก
ที่ต่อเลยเราไม่กัดเลยพอเลยวะมันแพงหนูขอเราเบาบ้างมันเป็นคนชอบแกะปากนั่งอย่างเงี้ย
คือเป็นคนปากแห้งมากไม่ต้องพิมพ์มาเลยนะคะว่าแบบพี่นัทต้องกินน้ำเยอะๆนั่นนู่นนี่เป็นคนที่แบบกินน้ำเยอะมากอย่างน้อยๆวันละ3 ลิตรทาลิปมันตลอดเวลาแต่ว่าก็ยังเป็นไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรอุ้ยจบแล้ว90 วิเร็วมากแต่อันนี้นะเป็นเคล็ดลับนะคะนะจะบีบน้ำตรงนี้ออกมาอีกให้หมดซองีแล้วนะก็จะทำการมาสเนี่ยอีกหนึ่งครั้งนิสัยแปลกๆของน้องวีอีกอย่างหนึ่งก็คือไม่รู้ว่าจะแต่งหญิงหรือแต่งชายบางวันก็แต่งหญิงบางวันก็แต่งชายบางวันก็
จริง ว
add แบบไปส่อง IG ผู้ชายกำกามบางวันก็ไปส่อง IG เก้งทำจมูกฉีดคางบางวันก็บอกว่าหนูอยากเป็นผู้หญิงพาหนูไปทำเล็บบางวันก็งัดขึ้นบอกว่าวันนี้อยากเป็น
เลิก
Oh shit.
ไม่มีวันไหน เขาเรียกว่าเป็นเพศลื่นไหลถึงใต้หน่อยใช่ไหม Nisamanee เป็นคนกินข้าวเรียบร้อยไม่เป็น
หมดวันแล้วค่ะ
มานี่
วันที่ 6 นะคะนั้นมี 2 สูตรใหม่มาเป็นสูตร Shimmer Freak ที่ใช้แล้วหน้าเงามี shimmer
และแมทเมเนียค่ะซึ่งจะทำให้ผิวหน้าเราเนี่ยควบคุมความมันแบบหน้าไม่มันระหว่างวัน
และคำถามวันนี้แปลกมากจากน้องออมสินถามว่าพี่สองคนเคยเห็นอะไรของกันและกันไหมคือนัทเป็นคนที่เปลี่ยนเสื้อผ้าต่อหน้าคนอื่นอะตลอดเวลาเดือนนั้นนะก็เลยมั่นใจว่าน้องวีน่าจะต้องเคยเห็นของพี่นัทแต่ว่าพี่นัทไม่เคยเห็นของน้องวีเพราะว่าอีวีเป็นคนที่เปลี่ยนเสื้อผ้าต้องไปหลบต้องไปแอบ
พี่นัทมันเป็นเรื่องที่ต้องอายไหมอะเรื่องแบบเนี้ย
มันเสียเวลาคือบางทีเราถ่ายงานแล้วแบบอุ๊ยกว่าจะเดินไปห้องน้ำกว่าจะเดินกลับมาเราต้องแบบปุ๊บเลย
ฮะ เป็นอะไรเอ่ยทำไมคนอื่นแก้ผ้า
และพรุ่งนี้คำถามสุดเด็ดก่อนจะไปตอบคำถามข้อสุดท้ายนะคะเราจะมาสรุปกันก่อนว่า6วันที่ผ่านมาเนี่ยน้องวิชอบสูตรไหนมากที่สุด
หนูเลือกเป็นสูตรนี้สูตร
Coconut Oil
coconut oil ต้องบอกว่าจริงๆแล้วหนูเป็นคนที่ชอบอะไรที่มันแบบเอเชียเอเชียหน่อย
น้องนัทเลือกรุ่นนี้นะคะเป็นอาซีเบอรี่จากบราซิลเพราะรุ่นนี้จะเอาไว้ต่อต้านริ้วรอยได้โดยเฉพาะ
Okay.
แล้วถ้าสมมติหนูอยากได้เป็นของตัวเองหนูต้องไปซื้อที่ไหนอะ
สามารถซื้อได้ที่ Sephora ทุกสาขาหรือว่าจะคลิกซื้อที่ลิงก์ข้างล่างนี้ก็ได้นะคะที่นาใส่ไว้ใน description แล้วหรือถ้าว่าใน Facebook ลิงก์ข้างบนนี้และคำถามวันนี้จากน้องเบลถามว่าถ้าไม่ใช่ในฐานะเจ้านายและลูกน้องพี่วิกับพี่นัทเห็นอีกคนน่ะเป็นฐานะอะไรในชีวิตก็ตอนขณะขอไปแต่งหน้าแบบนึง
Okay.
ชดาอุ้ย สวยเลยอะสงสัยจะเป็นเพราะ foreo UFO Smart Mark นอกจากในฐานะลูกน้องนะคะก็เห็นเป็นคนใช้เห็นเป็นทาสคนขับรถด้วยแม่ครัวด้วยแม่นมด้วยต้องมองว่าเป็นคนในครอบครัวอันนี้พูดตรงๆแล้วบางทีก็เหมือนเป็นแม่แม่กูยังไม่กล้าดุกูเท่านี้เลย
อ่ะที่หนูพูดบ้าง
<laughs> พูดดีๆนะไม่งั้นกูจะให้ลูกกูเนี่ยตบหน้า
อุ๊ยเอาตัวอะไรมา
ลูกฉันพูดดีๆ
ก็รักนางเหมือนพี่สาวคนนึงพี่ชายคนนึงอะไรอย่างเงี้ยแหละเวลานางทำอะไรที่มันไม่ดีเวลาที่นางทำอะไรเกินเหตุอะไรอย่างเงี้ยก็ดุดุจริงๆแหละดุเหมือนหมาจริงๆแต่แบบบางทีมันเกินไปอ่ะ
นี่ก็เป็น Q&A 7 ข้อ 7 คำถามที่หลายคนอยากรู้นะคะของนัทกับ
วิโท
โอ้ยจบสักทีคลิป 7 วัน
เมื่อกี้พูดดีมากเลยอ่ะหนูพูดดีมากเลยอ่ะ
แล้ว
หนูขอรถหน่อยดิ
กูว่าแหละ
พี่นัท
คนอย่างมึงนี่นะ
ถ้ามีรถนะหนูก็จะตื่นมาไม่ต้องเสียค่าแก๊ปไม่ต้องเสียเวลารอรถแต่ถ้าพี่นัทไม่ซื้อรถให้หนูก็เรียกแก๊ปรอแก๊ปอีก20 นาทีก็มาใส่เหมือนเดิม
อ่ะคุณผู้ชมคิดว่า นักควรตัดสินใจ ซื้อรถให้มันก่อนดีไหม หรือว่ามันตอแหลไว้ใจไม่ได้เอาไงดีบอกมานะคะ